มาออกแล้ว ขณะนี้ โซนาดอเป็นตัวโซทันเดอร์เป็นตัวนำดวงจ๋าดวงเป็นตัวที่สองขวัญใจอูทองที่สามกฤษณกันที่สี่คีเลิฟที่ห้า ต่อไปเป็นตาชามเลดี้เซาเทิร์น เบิร์ดเบิร์ด และมงคล และสิงสาวที่โค้งไป สาม คีเลิฟเป็นตัวนำโซทันเดอร์เป็นตัวที่สอง ขวัญใจอูทองที่สาม มารักที่สี่ดวงจ๋าดวงที่ห้า ต่อไปเป็นเบิร์ดเบิร์ดสตาร์ชามเลดี้เซาเทิร์น ที่โค้งไปสิบอกทางตรง มารักเป็นตัวนำคู่คีเลิฟ นี่มารักเป็นตัวนำ คีเลิฟเป็นตัวที่สอง ทีนี้คีเลิฟเป็นตัวนำคู่มารัก นี่มารักเริ่มนำนอกตัวนำคู่คีเลิฟอีกทีหนึ่ง นี่มารักเป็นตัวนำคีเลิฟที่สองเลดี้เซาเทิร์นที่สาม มาออกแล้ว ขณะนี้ โซนาดอเป็นตัวโซทันเดอร์เป็นตัวนำดวงจ๋าดวงเป็นตัวที่สองขวัญใจอูทองที่สามกฤษณกันที่สี่คีเลิฟที่ห้า ต่อไปเป็นตาชามเลดี้เซาเทิร์น เบิร์ดเบิร์ด และมงคล และสิงสาวที่โค้งไปสาม คีเลอร์เป็นตัวนำโซทันเดอร์เป็นตัวที่สอง ขวัญใจอูทองที่สาม มารักที่สี่ดวงจ๋าดวงที่ห้า ต่อไปเป็นเบิร์ดเบิร์ดสตาร์ชามเลดี้เซาเทิร์น ที่โค้งไปสิบอกทางตรง มารักเป็นตัวนำคู่คีเลิฟ นี่มารักเป็นตัวนำ คีเลิฟเป็นตัวที่สอง นี่คีเลิฟเป็นตัวนำคู่มารัก นี่มารักเริ่มแรงนอกตัวนำคู่คีเลิฟอีกทีหนึ่ง นี่มารักเป็นตัวนำคีเลิฟที่สองเลดี้เซาเทิร์นที่สาม